เอาละฮะ สวัสดีครับ ชาวแคสมายสไตล์วัยรุ่นนะฮะ วันนี้ผมมาเล่นเกม Knock Knock นะฮะ อืม ตั้งแต่หายกันมานาน ผมมาเล่นเกมแนว horror กันดีกว่านะฮะ มา เริ่มมาเลย นะ ตื่นขึ้นมาอยู่ที่ไหน มีอะไร The Movie นี่ ขาดไม่ได้ครับ หนังเรื่องนี้ เรื่องนี้ที่ขาดไม่ได้อะ ใครขออะไรกันนะกันนะ โอ้ยดังนั่นแหละ โอเคหยุดเงียบแล้ว ฉันตื่นขึ้นมา ดูเหมือนว่ากระจกแตกกระตก กระจกแตกหรือเปล่านะโอ้ย แล้วทำไมประตูเปิด เสียงอาจจะเบานะฮะก็ขออภัยนะฮะ รู้สึกมันยากแต่ทำให้ฉันสบายใจ ในวันนี้มีอยู่สิบห้องแต่ไม่รู้ว่าฉันล็อก ทั้งหมดหรือเปล่าใช้เวลานาน ฉันรู้สึก โอ้โห เป็นสงสารเหลือเกินนะ อยากรู้ใครเป็นคนสร้างเกมเนี่ย เออ ผมไม่แปลแล้วกันนะอ่านไม่ออก โอเค กด spacebar เพื่อเปิดไฟเหรอ ผมเคยเห็นของพี่เอกเล่นแล้วนะฮะ ก็พอเล่นได้มั่งนิด เออไม่เอา อือหือ เสียงมันพาหลอนเนาะเกมเนี้ย ส่งไปรษณีย์ครับ มันใช่อ่ะ ไม่ฟัง อะไรคือตอนนั้นจะจบอ๋อรอก่อนรอก่อน กด E ลงเลย ครับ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 ไปรษณีย์ส่งไม่ยอมเปิดไปก็ได้ไปกันแล้วไปแล้ว อ่ะเปิดอัตโนมัติ มีเปิดอัตโนมัติด้วยโอ้โหประตูนี้เจ๋ง ครับครับโอ้โหมาจากบ้านหลังนี้ต้องมีคุยก่อน มาคุยเรื่องของเรากันดีกว่านะ ผมที่ผมจากกันไปนานนี่ผมไม่ได้ทำอะไรเน้นหมดนะ ผมก็เลยต้องรอนะ คือ มีอะไรอ่ะ มันมาค่อยอัพดาวนี่คือมีอะไร ลงล่างนี่คือมีอะไร อืม อืม ผมน่าทำไมไม่ถึงเจอบ้านอย่างนี้ แหมบ้านลูกตาคืออะไร ไม่รู้เลยเนี่ยไม่ได้ดูมานาน ดูดิบ้านเป็นยังไง อืมนึกถึงอนาคตเลยบ้านนี้นะ เฮ้ยมีดูไม่อ่าน เฮ้ยทำไมมันแตกต่างจากบ้านแรกอะมันนับอะ ตอนแรกมันจะไม่นับนะนี่มันนับเฉย แปลก
Excellent.
ขอมีอะไร นาฬิกาหรืออะไร ช่วยเนาะ ไม่ช่วยเนาะในหัวมึงนี่มีแต่อย่างนี้ใช่ไหม โอ้ยผมเล่นเกมนี้ไม่ค่อยจะเล่นไปสักเท่าไหร่ เฮ้ยไม่เอาไม่อ่าน ไม่หลับตาด้วย มาเปิดไฟให้ครบทุกห้อง
Excellent.
แล้วเมื่อไหร่จะครบอ่ะ อืมรู้เสียงเปิดประตูโหนี่น่าฟังนะฮะ ไม่มีอะไรหรอกมั้งถ้าขึ้นอย่างเงี้ย อืมขอบคุณครับ โอ้ไม่หลับตาขึ้นก็ได้ โอ้ยโอ้ยหืมสปอยแล้วเหรอ
I get to.
ไม่ต้องคุยกันมากครับเปิดฉากมามีแล้ว เฮ้ยมันทะลุประตูได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เปิดก่อนเปิดโอ้โหโอ้โหครับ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  นาฬิกาของนาฬิกา อืม ผมยิ่งขึ้นเลยนะ เสียงอะไรอ่ะมันดัง ไม่หลับแล้ว
Listen.
อืมวัตสันไม่ไม่ไม่ต้องวัตสันมาไม่เอา โอ้โหพวกเขาตายได้ด้วยฮะ ดูก่อนนะมันอยู่ไหนกัน โอ้ยกลัวเลย
I'm drawn by your fear.
มีเสียงคนพูดใครพูด โอ้ยดูเสียงดูเสียงนะเราต้องลงแล้วแหละอย่างเงี้ย ไม่ได้แล้ว อ๋อโหประตูปิดบานนี้
Wait. Be still.
อะไรมีอะไรกัน โอ้โอ้โอ้ ขึ้นเลยครับผมนี่ขึ้นเลยนะ
Stay here.
โอ้โห ไม่ลงแล้วก็ได้ โอ้โห อะไรอ่ะ โหลงทีนึงนี่เจอพวกนี้เลยเนี่ย เพื่อนมาหา
It knows where you are.
ไม่ต้องอยู่วอนไม่เรียกอะไรครับแมว มีวอนแปลว่าชนะกับวอนที่แปลว่าเรียกนะสองอย่าง
Hey!
อือหือใครจะเล่นกับเองวะ แค่นี้กูก็กลัวจนตัวสั่นแล้วเนี่ยโอ้โหขึ้นเลยครับ ขนลุกเลย แอบแอบแอบได้ป่ะ เออแอบได้ อุ้ย อะไรอ่ะแค่เปิดไฟนี่ไม่ได้ใช่ไหม ไม่เดินก็ได้ตกกระจายโอ้โห โอ้ยขนลุก อะไร ทำเสียงขนลุกกลัวเป็นนะเว้ย อุ้ยกลัวเลย หืม อะไรเนี่ย
They are coming.
มันไม่ไปแล้วครับ ฉันละ เช้าแล้ว ทำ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 เอาละครับมี เอ็ม เอส ดาวซอลหรือเปล่าครับไม่ไม่มีนะ เรื่องซ่อนแอบในความมืดไม่ต้องนะพอกูกลัวแล้ว โอ้ยกลัวเลย มาเจอบ้าน โอ้ ใจแทบสั่นเลยครับ เปิดไฟ อย่าพูดมากเปิดไฟอย่างเดียวพอ อืม ส่งไปรษณีย์ครับ ใครเป็นมาส่งไปรษณีย์นะ ตอนนี้เวลาถึงประมาณ อ่ารอเลย โอ้ยจะจากบ้านนี่ต้องคุยกันเลยเนี่ย แม่เจอบ้านแรกนี่มีกับจะโดนผีสิงไปแล้วไง ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะตามภาษาคน แล้วเมื่อไหร่จะเจอบ้าน อือหือเสียงนะ มีฮูกเดินฮอนฮูตาโตนะ อืมฟังเสียงทีนี้ไม่กล้ากดเดินต่อเลย แล้วบ้านมันอยู่ไหนเนี่ย เดินตั้งนานยังไม่ถึงเลยเนี่ย มันมีเสียงอะไรบางอย่าง นี่ก็นานเนี่ยโอ้โหหายไม่เจอ อืม มีเสียงดังแจ๊บด้วย เห็นต้นไม้มีลูกน่ากลัวอย่างนี้ไม่กล้าเดินเลยนะ ไหนมีแจ๊บอีกแล้ว อ่ะทีนี้เดินตรงเลยไม่ต้องสนใจอะไรมาก อืม เจ็บสามเจ็บแล้ว อุ้ยเจอบ้านแล้ว แล้วก็ได้เวลาเล่นซ่อนแอบอีกแล้ว งานงอกจ้า อันจะมีเสียงอะไรซื้อๆก็ขออภัยนะฮะ วันนี้บ้านอยู่ไหนอุ้ยเล็กๆอย่างนี้พี่ชอบหน่อยขี้เกียจเล่นเยอะ ตอนแรกบ้านเรานี่จะไม่มีรูปนาฬิกาเลยนะก็จะมีตรงนี้อยู่ ผมนี่เปิดหัวเลยไม่มีนาฬิกาให้ใช้ อันนี้ก็หนักกว่าเดิมอีกนะ โหเวลาตอนกลางคืนนี่น่ากลัว น่าหลับตาหลับตาดีได้แล้ว โอ้ก็จะได้นาฬิกานี่โอ้โหลงครับ เฮ้ยไฟแตกได้ไง กูทำอะไรยัง ขึ้นมานี่ไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยหลับตาดิ ทำไมข้างบนนี้ไม่สะอาดจัง เดี๋ยวเจอข้างล่างจะสะอาดยิ่ง อืมข้างล่างจะสะอาดยิ่งกว่านี้ อะไรเนี่ย อืม จะลงดีไหมเนี่ย อืมสปอร์ตรงนี้ครับวิ่งเลยวิ่งวิ่ง เปิดไฟเลย อืมโอเคครับแม่ บ้านนี้ปิดประตูอัตโนมัติอย่างดีไม่ให้ใครเข้าไปนะ
Why be so afraid of me?
ใครเป็นเพื่อนของนายกันแน่ จะรู้ไหม อ๋อทำไมนายไม่เป็นเพื่อนกับฉันขอเดินแบบผิด โอ้โห รู้แล้วทำไมไม่เป็นเพื่อนกับมึงกูเก็ตแล้ว
I see you now.
ฉันเห็นนายนะตอนนี้ ต้องมองอะต้องมอง เอ้ยอย่าขอดิไม่เอาไปรษณีย์ไม่ส่ง ตอนนี้เราสรยุทธ์เนี่ยไม่ไม่เปิดสักทีอย่าเปิดเปิดดิพี่โอ้โห นี่เห็นไหมล่ะ โอ้ยเห็นแล้วกลัวเลยนะไม่อยากเดินต่อ ทำไมสปาวแล้วสปอนแล้ว
It knows where you are.
ไม่บอก เราจะเลือกไปทางไหน ได้ยินเสียงเดินไหมฮะตอนนี้ นี่ ตอนนี้ไม่ต้องเดินนะดูอย่างเดียวเหรอ
You thought about it, and now it is inside.
ไม่ต้องเอ็กซ์ไซส์ไม่เอาไม่ออกกำลังกายตอนนี้ไม่เอากลัว โอ้ เดี๋ยวสิฮะ โดนจนได้เลยครับแม่
Turn around. Do you see?
ใครอ่ะ อ่าเริ่มใหม่อ่ะโดนดึงตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย อะไรอ่ะ ยากอ่ะ ห้องอะไรเนี่ย ตอนแรกเราไปห้องบนแล้วเราแพ้นะ เราก็ต้องไม่ไปห้องนู้นเนี่ย เฮ้ยจะเปิดอ้าว หลับตาเจออะไร นี่ครับเจอคำพูด โอ้ยกลัวเลย ผีเงาแยกร่างหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหโคตรโคตรเจ๋ง นะฮะ เอาละฮะ กูจะขึ้นโอ้โหแฟบแฟบอย่างนี้ก็ต้องจุดเสีย ใครมาแฟบ นี่มันรอยตีนใครอ่ะ โอ้โห มันมาสปอร์ด้านล่างแล้ว โอ้โห อยู่ห้องใกล้อัวด้วย อืมเป็นประตูดีแล้วจ้า โธ่ตายแล้วกูตาย ไม่มีทางด้วยกู
Small, cramped, close rooms.
โอ้ จบอีกแล้วว่า อะไรเนี่ย โอ้สองรอบแล้วนะ โอ้ยากอ่ะ มาไปก็ได้ทางนู้นอ่ะทางตัน ไม่ไปก็ได้ทางนู้น อ่ะ <laughs> มันก็เปิดเสร็จแล้ว เอาเว้ยไม่ไปด้านทางนู้นแล้ว โดนผีกองกอยติดเอาไว้ไม่เอากลัว ลงล่างนี่แหละ น่าเปิดฉากมาไม่ต้องคุยอะไรกันมากครับโดนไฟดับแล้ว ทำไมไฟมันดับอะ ใครใครทำ ไฟยิงสีแพงๆอยู่ไหม เฮ้ยไฟไม่นี่นี่นี่ เออเข้าใจไฟยิ่งซื้อกันแพง โอ้กลัวจนตัวสั่นแล้วเนี่ย อือหือดูเสียงแล้วน่าฟังเหลือเกิน น่า ใครมา เฮ้ยขอร้องอย่าอย่าทุบไฟเยอะขี้เกียจจุด ขี้เกียจเปิดอย่างเงี้ย อ่าใจ ตอนเนี้ยไอ้กลัวชั้นสามห้องสุดเนี่ย กลัวสุดๆเลย ไม่รู้จะเปิด ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า คิดถูกแล้วที่ไปห้องนู้น อืมอยู่ห้องข้างๆห้องหนึ่ง จุดเลยเปิดเลยเปิดเลยครับ นาฬิกาไม่หลับด้วยโอ้ยงาน เออไม่เปิดไม่เปิดเว้ย กลัว มันมีให้หลบด้วยเนี่ย โอ้ยกลัวเลย ผมนี่กลัวเลยฮะไม่อยากจะเดินต่อ
I want to see.
เออมาไม่ไม่ต้องมามองฉันไม่ต้องมามองผมแล้วกลัวผมก็กลัว เที่ยงคืนแล้วอีกค่ะโอ้โหอีกเจ็ดชั่วโมง กูติด อืม สามแล้วครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็กดไลค์ถ้าชอบมากๆก็ subscribe จบคลิปที่นี้บ๊ายบาย